สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับเอ้ยพี่น้องครับอ่าเมื่อคืนนี้ครับพี่น้องนะครับ ทางโตเกียวมิวสิกนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเพิ่นก็ไปเล่นที่ชลบุรีครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นกลางดึกครับพี่น้องอ่าบอสบิ๊กเพิ่นก็โพสต์แบบนี้นะครับพี่น้องนะครับอ่าประทับใจมากเอาจริงๆ คือช่วงนี้หน้าฝน แล้วงานยังต้องเก็บบัตร ล้อมสังกะสีเพื่อมาชมคอนเสิร์ตพวกเราชาวโตเกียว ผมละดีใจสุดๆ ไม่รู้จะพูดคำไหน ขนาดฝนตกปอยตลอดยังมาแน่นขนาดนี้ ผมสัญญาว่าจะพัฒนาโตเกียวให้ดีขึ้นในทุกๆวัน ให้สมกับ เอฟ ซี แฟนคลับเมตตาพวกเรา อีกสักครู่เจอกับพวกเราแน่นอนนะครับ เวลาสี่ทุ่มท่านพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ขนาดฝนตก คนยังมาล้อเบิงเต็มอยู่ครับพี่น้องนะครับนะครับ ปกตินี่ถ้าฝนตกนี่คนสิบ่มาเด้ครับพี่น้องอาจสิมาหน่อยๆนะครับ แต่ว่าอันนี้นี่มาเต็มคือเก่าครับพี่น้องนะครับบอสบิ๊กเพิ่นก็เลยประทับใจนะครับ แล้วเพิ่นก็ที่สัญญาว่าสิพัฒนาวงเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นขึ้นไปนะครับ เพื่อ เอฟ ซี เนี่ยเพิ่นบ่ให้ผิดหวังนะครับ ที่มาล้อเบิงโตเกียวมิวสิกนะครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่โพสต์แบบสั้นนะครับก็มี เอฟ ซี นะครับเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ บอกว่าม่วนคักม่วนแน่สุดยอดเลยบอสบิ๊กซันโอ้ยประทับใจหลายม่วนคักสันว่าพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าขนาดฝนตกยังสังกะสีแตกเนาะสันว่าป๊าดพี่น้อง อีกคนหนึ่งก็บอกว่าด้วยรักและห่วงใยดูแลสุขภาพด้วยนะครับสันว่าพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ คนเฮาเนี่ยถ้าแสดงดี ถ้ามีการพัฒนาต่อเนื่องนะครับ คนก็สิคอยเบิ่งกับพี่น้องนะครับ คอยชื่นชมนะครับ แล้วก็พอจบปุ๊บหลังเวทีครับพี่น้องนะครับ คนก็มารอแห่ถ่ายรูปเต็มอยู่กับพี่น้องนะครับ ถ่ายรูปกับบอสบิ๊กนะครับทำให้บอสบิ๊กถึงขั้นประทับใจครับ ถึงต้องออกมาโพสต์ครับพี่น้องนะครับ ประทับใจที่ชลบุรีนะครับพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องชาวชลบุรีให้การต้อนรับโตเกียวมิวสิกดีขนาดครับพี่น้องนะครับ ปกติแล้วนี่ก็บ่ค่อยโพสต์นะครับ แต่ว่าอันนี้นี่ฝนตก เพิ่นก็แบบบอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นก็เห็นใจ เอฟ ซี นะครับที่มารอชมนะครับเพิ่นก็เห็นใจนะครับ ถึงขนาดอ่าพองานจบแล้วเนี่ย เอฟ ซี ก็มารออยู่ข้างหลังเวทีอีกพี่น้องรอถ่ายรูปครับพี่น้องคักอีดีครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หลายคนทั่วประเทศเห็นโพสต์นี้แล้วครับรู้สึกประทับใจนะครับ เข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับ บางคนบางท่านก็บอกว่า อยากให้มาแสดงที่จังหวัด ของฉัน จริงๆจะไปดูสันพี่น้องนะครับคักขนาดครับพี่น้องนั่นแหละครับพี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหนุ่มอ๋องได้ครับผมเรื่องราวประทับใจดีๆของบอสบิ๊กครับมื้อนี้ หนุ่มอ๋องลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ